สวัสดีครับกลับมาแล้วนะฮะโคตรเซียนนะครับผมวันนี้อยู่กับเกมนี้เลยฮะ Fortune Rabbit นั่นเอง ไปลุยกันเลยดีกว่าทุนห้าร้อยบาทนะครับ นี่ฮะรูปร่างหน้าตาเกมก็อยู่ประมาณนี้เลยกำลังน่ารักคิคุอาโนนิโนนิโนนะมาเลยครับผมไปเพิ่ม bet เดิมพันกันเลยดีกว่า พอ bet ที่สามสิบแล้วก็กดเทอร์โบหมุนไม้แรกก็สี่สิบห้าบาทเบาๆ โอ๊ยเห็นอะไรแวบๆไหมครับเมื่อสักครู่นี้ อือหือน่าจะหมื่นห้านะ มา ลุ้นกันว่าจะได้ที่หมื่นห้าหรือเปล่านะครับผม อืมตอนนี้ก็ mega win แล้วนะครับตอนนี้เอ้า super mega win มาเลยครับผมเนี่ยหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบบาท อืมอือหือมาอีกแล้วชมพูชมพูอย่างนั้นก็สามพันมาแล้วครับให้เห็นแน่นอนใครที่สนใจใช้งานนะครับ ตัวห้องเกม PG ค่ายใหม่เกมใหม่มาแรงแตกง่ายเข้าโบนัสอย่างง่ายอย่าคิดเยอะนะครับลองนะฮะลองใช้งานดูของโคตรเซียนนะฮะกดลิงก์ข้างล่างได้เลยกดเข้ามาแจ้งแอดมินได้เลยนะครับว่าต้องการเล่นเกมของพี่กระต่ายนะครับ พี่กระต่ายแล้วยังไงกระต่ายก็ต้องให้โชคให้ลาภเราแน่นอนครับผม ไป เห็นไหมครับกดไปแค่ไม่กี่ครั้งตอนนี้ก็กำไรพุ่งปรี๊ดไปแล้วครับผมอ่านี่ฮะสามพันบาทอ่ะขอกดอีกสักนิดนึงอ่ะอืมหน้ากระดานอย่างนี้ก็สวยๆอ่ะอือหือ กดเบาๆแค่จิ้มไปเบาๆเท่านั้นนะครับหกร้อยก็มาให้เห็น อีกนิดนึงแล้วกันอือหือมาห้าตัวติดกันอย่างนี้ถังทองนะครับถังทองเก้าร้อยบาท อ่าฮะใครที่สนใจนะฮะอย่าลืมนะฮะเกมนะฮะห้องเกมที่มันแตกง่ายแบบนี้ดูเอานะฮะแตกง่ายแบบนี้อยากแตกง่ายแบบนี้เข้าโบนัสง่ายๆแบบนี้ก็ต้องโคตรเซียนเท่านั้นนะครับคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยแจ้งแอดมินด้วยนะครับว่าต้องการใช้งานห้องเกมพี่กระต่ายครับผม